สวัสดีครับ พบกับช่องหนองคายดินด่วนครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วเป็นการ วอร์มเครื่องรถไว้ อันนี้ก็ลงเกี่ยวแล้วครับ เจ้าเกษตรพัฒนา ของเราครับ เจ้าของรถขับเองครับ เบิ่งครับรถอายุการใช้งานสี่ปี เจ้าของรถกับอดีตกำนัน กำนันเด่นครับ กำนันตำบลหินงมครับอดีตกำนัน ดันเข้าล่มครับกขอหกครับวันนี้ อาชมกันเกี่ยวครับเบิ้งครับพี่น้อง แถวนี้เพิ่นเกี่ยวไปเบิดแล้วครับเหลือก็เหลือของน้าเพิ่นครับ แถวนี้เขาเจ้านิยมใส่ กอคอ ยี่สิบสองกอคอเตี้ยครับ ผมก็ไม่รู้กันว่ามันจังไงผม เพิ่งมาอยู่บ้าน แต่เพิ่งมาเห็นเขากอคอเตี้ย แต่ผมก็ยังใส่ ใส่เขากอคอหกคือเก่าครับเพราะว่าเฮ็ดไว้กินเองครับ กอคอหกมันแซ่บมันอ่อน มันหอม เป็นข้าวพันธุ์ดั้งเดิมครับ โบราณตั้งแต่ พ่อตั้งแต่แม่ตั้งแต่ ตาพาเฮ็ดไว้ครับ เลยต้องเลย ใส่ข้าวพันธุ์นี่แหละครับ ถือว่าคล่องเลยครับรถคันนี้รถสี่ปี เกี่ยวคล่อง อีกอย่างหนึ่งเจ้าของมันขับเองครับรถก็เลยบ่ซ้ำหลาย ถือว่าสภาพดีครับนี่ เดี๋ยวครับเบิ่งสภาพ ไอ้นาแปลงนี้ก็จะแปลงน้อยแน่ เดี๋ยวลงไปสักพักก็จะเป็นแปลงยาวแล้วครับ สองสามแปลงแล้วแปลงน้อยแน่ พอได้อยู่ครับนี่เขาว่านครับนี่ แต่มันล่ม เพราะว่ามันเป็นเขาก่อคอยาว ก่อคอหกรุ่นเก่า มันก็เลยล่ม แต่ก็พอไปได้ครับ ซ้ำนี่ก็สบายครับ พลัง เจ โอ แปด เที่ยวได้สบายครับ พอดีของรถเกี่ยวกับนี่แหละครับเจ้าของขับเองก็เลย สภาพก็ยังโอเคสภาพก็เลยโอเคเนี่ย ถ้าขับหลายมือนี่ผมว่าสภาพสี่ปีนี่คงไม่ได้ขนาดนี้ครับ เพราะว่า อยู่บ้านก็เคยใส่มาแล้วครับ ตั้งแต่ สมัยสร้างน้อย สร้างน้อยไวไฟครับ ช้างน้อยไวไฟของเกษตรพัฒนาตัวแรกครับ ตอนที่มีชื่อเสียง เพราะว่าอยู่บ้านก็เคยซื้อมาใส่ครับ รุ่นตรงกระสอบ รุ่นรุ่นร้องกระสอบ ตัวแรกของตำบลครับ ช้างน้อยไวไฟ ตั้งแต่ปีสี่หกครับขับมา ก็ได้ขายไปโดนแล้วครับ วางมือจากรถเกี่ยว หลังจากวางมือจากสร้างน้อยแล้วก็มาซื้อ ปานเจริญ ซื้อมาจากโคราชครับเป็นเป็นรถอุ้มขนาดใหญ่ครับ ขนาดสองตันห้า ซื้อมาเกี่ยวได้ประมาณสองปีสามปีครับพอปีที่สามครับก็ขายออกอีกครับ แล้วก็ วางมือจากรถเกี่ยวโดยสิ้นเชิงเลยครับบ่ไหวแล้ว ตามสภาพครับ ถ้าเขาเล่นแบบ เล่นนี้ยังมาแบบเต็มที่แล้วแล้วเขาก็อยากเปลี่ยนงานเนาะครับ ก็เป็นเบิดทุกคนแล้วครับเพราะ เฮ็ดยังโดดๆแล้วก็จะเบื่อครับเบื่อแล้วก็เปลี่ยนงาน หาแนวเฮ็ดใหม่หาอาชีพใหม่เฮ็ด ก็ค่อยหันเหมา เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อขนดิน ขายดินขุดดินเกี่ยวกับรถแมคโคร จะได้เบิดแล้วครับทุกอาชีพมันก็สร้างรายได้เบิด มันก็ต้อง พอมันรถเกี่ยวหลายขึ้น แต่ก่อนมันบ่มีครับมันก็เลยแบบ พอได้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้รถมันหลายแล้ว พอรถเขาเก่าเขาก็ต้อง ขายออกครับให้รุ่นใหม่ๆเขา เกิดขึ้นมาเพิ่นก็เลย พากันอยู่แถวบ้านนี่หลายแล้วครับซื้อรถเกี่ยวหลายแล้ว บ่ว่าเป็นพ่อเจริญเกษตรพัฒนา ศักดิ์พัฒนา มีเบิดครับแถวตำบลหินโงมนี่ คูโบต้าก็มีครับ โอ้ถือว่าเกี่ยวข้องครับ เกี่ยวเขาล่มได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ คนขับนี่ต้องเติมพลังงานด้วยเบียร์ครับ <laughs> ถ้าบ่มีเบียร์บ่ขับ กระติกน้ำแข็งข้างรถผมนึกว่ามันกล้องเครื่องมือครับขึ้นไปครับเบียร์เต็มลังครับเบียร์เต็มกล้อง เมียก็ดีดี ซื้อมาไว้ให้ผัวครับ ตื่นเช้ามามีโควต้ามี limit ให้ครับเบียร์เย็นๆแช่ใส่น้ำแข็งไว้ข้างรถเกี่ยวแล้วครับ ลูกน้องมาเติมน้ำมันอัดจระบีให้ แล้วก็ เพิ่นก็มีหน้าที่ขึ้นเกี่ยวอย่างเดียว รถเกี่ยวคันนี้รถเกี่ยวอินดี้ครับตามอารมณ์ครับ ก็ว่าล่ะครับรถเพิ่นเองเพิ่นซื้อมาเกี่ยวนาเพิ่น แต่นาเพิ่นก็เป็น ร้อยกว่าไร่เกือบสองร้อยไร่แล้วครับ เกี่ยวแต่นาเพิ่น นี่ปีนี้เพิ่นก็รับจ้างน้ำแน่ รับจ้างหมู่แน่เกี่ยวข้าวเจ้าของน้ำครับ เพิ่นเฮ็ดนาหลายครับเพิ่นเลยได้ซื้อรถเกี่ยวเอง แต่แต่ค่าเกี่ยวเพิ่นนี่ปีนึงนี่เกือบแสนแล้วครับ เพิ่นก็เลยตัดสินใจ ซื้อรถเกี่ยว อยากเกี่ยวตอนใดก็ได้ ถ้าเป็นรถเกี่ยวคนอื่นนี่ เพิ่นจะมาเกี่ยวตอนใดให้ก็ยังบ่รู้ครับนัดมือนัดมือนี้ลางเทื่อนี่อีกสามมือก็อีกสามมือครับค่อยได้ครับ <laughs> ตามนิสัยรถเกี่ยวครับ นัดมือนี้ต้องเกี่ยวมือฮื้อหมดเหรอครับ แต่ก่อนตอนที่มีรถเกี่ยวกับบริเกี่ยวแถวบ้านนะครับ เพราะว่า เพิ่นผิดกันครับเพิ่นทะเลาะกันไถนา เถียงกันผมบ่อยากฟังครับมึงก่อนกูก่อนมึงก่อนกูก่อนผมก็เลย พอนาปีปุ๊บผมก็เลย ตัดสินใจเอารถไปเกี่ยว บ้านอื่นครับเกี่ยวต่างอำเภอหมดแล้วครับ เสร็จหน้านาแล้วค่อยกลับขึ้นมาเกี่ยวเจ้าของเขาเจ้าของพอดี เป็นแบบนี้แหละครับ ท่านบ่ไหวครับ มาถ่าแต่ ไอ้คนผิดกันเถียงกันอยู่นี่โอ้บ่ไหวครับลำบากใจ เบิ้งครับ เบิ้งครับวิธีการขึ้นคณะ เจ้าช้างไวไฟ โอ้แต่ว่ารถตัวนี้นี่ดีอย่างหนึ่งครับวางเครื่อง เจ โอ แปด มาแล้วครับ เจ โอ แปด รถเกี่ยวสี่ปีเปลี่ยนโซ่ไหมครับ เบิ่งครับดันเขาล่มครับดันเขาล่ม น้าวานหญ้ามันก็จะหลายๆเนี่ย ดันข้าวล้มครับ ครับผมติดตามคลิปต่อๆไปครับถ้าเบิ่งคลิป ปล่อยข้าวออกจาก รถอีกครับ สวัสดีครับ